หนังที่พระเอกมิตรชัยบัญชาแสดงไว้นั้นมีออกฉายอยู่ทั้งหมดด้วยกัน 266 เรื่อง ซึ่งผมได้พูดถึงมาแล้วตั้งแต่ปี 2501 นะครับจนถึงปี 2510 และชุดนี้ก็จะพูดถึงหนังมิตรชัยบัญชาที่ออกฉายในปี 2511 นับได้ทั้งหมด 36 เรื่อง แต่ว่าเมื่อเวลามาถึงณปัจจุบันนะครับหนัง 36 เรื่องของพระเอกมิตรชัยบัญชานั้นเหลือให้ดูอยู่แค่ 15 เรื่อง และใน 15 เรื่องนั้นแบ่งเป็น 9 เรื่องเป็นวิดีโอเทปเป็น VCD หรือว่าเป็น DVD นะครับ 9 เรื่องที่มีวางจำหน่ายตามท้องตลาดทั่วไป ส่วนอีก 6 เรื่องเป็นหนังมิตรที่อยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวานและคลิปนี้ก็จะเป็นการแนะนำหนังมิตรชัยบัญชาในปี 2511 ที่เหลืออยู่ 15 เรื่องว่ามีเรื่องอะไรกันบ้าง ในปี 2510 นะครับมีหนังเรื่องแสนรักออกมาฉายนะครับ แต่เรื่องนี้คือแสนสงสารนะครับที่ออกฉายในปี 2011 นะครับ เป็นหนังที่ล้อตอกรับบทหนักเช่นเดียวกันกับเรื่อง แสนรักนะครับ หนังเรื่องนี้พวกเราได้กากฟิล์มมานะครับแต่ว่าไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับ ได้มาจากทางจังหวัดขอนแก่นนะครับสภาพฟิล์มก็จะมีสภาพแบบที่ท่านเห็นนะครับ ก็ได้แต่ฟิล์มนะครับไม่มีบทพากย์ติดมานะครับแต่ว่าโชคดีหน่อยนะครับที่มีเรื่องย่อนะครับ จากนั้นผมก็ลงทุนอ่านปากนะครับแกะปากแล้วก็พากย์เสียงไว้นะครับปัจจุบันนี้หนังเรื่องแสนสงสารนะครับอยู่ในการอนุรักษ์ของกลุ่มวัยหวานวันวานนะครับ ซึ่ง แรกๆก็ไม่คิดจะกล้าฉายนะครับสภาพฟิล์มแบบนี้นะครับแต่ว่าเมื่อคิดว่าเป็นฟิล์มชุดสุดท้ายนะครับถ้าไม่ฉาย ก็จะไม่มีใครได้ดูนะครับก็เลยตัดสินใจ นำเรื่องนี้ออกฉายนะครับ ก็อยู่ในโครงการเดินสายฉายหนังมิตรชัยบัญชาหรือว่ามิตรศึกษาภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้นั่นแหละครับแต่ว่าจะฉาย ต่อเมื่อไม่มีหนังที่ สวยๆให้ดูแล้วนะครับก็จะต้องเรียกว่าไฟบังคับแล้วครับต้องดูเรื่อง แสนสงสารในสภาพที่น่าสงสารแบบนี้แหละครับ สำหรับเรื่องแสนสงสารนะครับผู้สร้างก็คือคุณล้อต๊อกนี่แหละครับเป็นผู้สร้างนะครับสมัยนั้นคุณประสมจิตทรัพย์สมรวยเป็นผู้อำนวยการสร้าง สองคนสามีภรรยานะครับนำมิตรชัยบัญชาพบกับเพชรราชวราชเช่นเดิมนะครับผู้กำกับการแสดงขาประจำก็ต้องเป็นครูรังสีทัศนพยัคฆ์นะครับ เรื่องนี้ฉายที่คาเท่ครับเมื่อวันที่ 30 มีนาคมปี 2011 นะครับและที่เหลือนี่ก็คือกากฟิล์มชุดสุดท้ายนะครับแล้วก็เป็น1ใน 266 เรื่องหนังมิตรชัยบัญชา ที่ยังมีกากฟิล์มเหลืออยู่ให้พวกเรามีโอกาสได้พากย์แล้วก็ออกฉายเผยแพร่ครับ